นะ
จ้า สวัสดีจ้า ไอ้ปิงยา หนิงอุบลคนสิรินธรพามาห่อเขา ห่อเขาหน่อยบ่แม่
เออห่อขนมข้าวสาร
ห่อเขาหน่อยเขาสากบุญเดินเก่าเขาพาดับดินเด้อจ้าเด้
เออ
อ
ห่อขนมกิน
ดีห่อมาเด้นี่นี่นี่ได้แล้วห่อหนึ่ง มาเบิ่งน้ำกันเด้อว่าห่อจังไดผุนแนวกินจังไดสิเอาเมื่อเบิดบัดนี้ผู้มาเอา
<laughs>
สิบ่ได้เอากระตากระบุงมาใส่เอาบ่พุ่นโอ
ต่อคุย
้ ตายตายอ้าวเพิ่นก็คือมานอนไก่แท้น้อ เติบออกไปแน่ปิ้งอึบ โอ้ยเลย เบิ่งสิห่อ บ่เห็นโคตร มาเด้อมาห่อข้าวน้อยน้ำกันเด้อจ้าเด้อ เขาห่อจังไดล่ะ
นี่ดี
เอาเอาแนวห่อ
ห่อหั่นแหละห่ออันนี้ดีซุ่มห่อ ซุ่มน้อย บ่ห่อเพิ่นคือสิได้กิน
ว่ามันหลายอย่างหลายแนวแท้ ตัวน้อยนี่บ่ห่อ
เออเอาคนโอ้ยพี่ซุ่มน้อยนี่
ตัวน้อยตัวนี้
เออ ซุ่มใหญ่เฮ็ด
คุณน่ะปลาก็มี
อืม
ขนม สีดา พริก กระเทียม หอม ไก่ปิ้ง บักอื้อหน่อไม้ กอย อหย่างถั่วดิน
อืม
ส้มโอนี่บอกเขา
อืม มะเขือเอาแล้วบ่
เอาเบิดเลย โอ้ย หลายผู้เด้อกินบ่เบิดดอกนี่มาผู้มาเอามื้อแลงไปยายเขาหน่อยน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ หกทุ่ม สิพาไปเบิ่ง โอ้ย แคนตาลูปฮักเครื่องก็ได้เด้อคันอยากมีพ่ออยู่ดอกทั้งหลาย
โอ้ บัดสุดท้ายแฮ่งสิได้ห่อใส่พุ่น
แจ่ว
เออ
แจ่วใส่ได้ดานเผ็ด ปลาแดก ปิ้งปลาปิ้งไก่ ลาบเนื้อก็มีบาดนี้
มีเบิดทุกอย่าง เข้าใส่แล้วบ่
เขาเสร็จแล้วเอาก็ห่อจัง
นั่นน่ะเออห่อให้เขา
สิบ่ จังสิ
เออ นั่นล่ะ ที่ว่า เสือ แล้วบ่
เก่าห่อ บุญเดือนเก้าห่อเขาพระรับดิน มาห่อน้ำกันเด้อจ้ะเด้อ ห่อข้าวน้อย ห่อข้าวน้อยซอยกันเอาอันใหญ่อันน้อย อย่าให้ร้ายที่ปั่นเขามันใหญ่
โอ้ ย ให้ได้ ให้ได้ก็ว่า
อ้าว บักซีดามันคือสิเบิดแต่ยิบเกินบ่ใหญ่
ได้บ่นะ หอบ่จักดอก
อย่ายิบเกินตี้ เฮ็ดเป็นสิ่นละเก่าได้เด้อนี่
อืม
ผู้สุดท้ายที่สิบ่ได้กิน
ก
ปลาคือกัน
ินเอาน้ำกัน
เกลือ ข้าวโพด แตงไทย ข้าวต้มหอมพริกกระเทียม เป็นตะลุกเงาะองุ่นถั่ว ของสุ่มของหวานของข้าวพริก มาห่อซอยกันเด้อพี่น้องเด้ออีเก้าอีเก้ามือก็ห่ออีกบ่นี่ หรือสิบมือ
อีกสิบสี่มื้อ
แรงเพียงหน้าไหนล่ะ หกไฟ ทักทายเด้อพี่น้องฝนกระตกลิ้นแยะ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 อยู่ ทั้งลมทั้งฝนวังหัน ทั้งฟ้า หกทุ่มก็เสียวใส่กระตาไปให้เพิ่นละบาน ผู้มาเอาแบกจนเซ่ละ ประเพณีบุญเดือนเก้าเขาพระรับดิน ห่อข้าวน้อย ผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วก็มาเอาน้ำลูกน้ำหลาน มาบอกเลขสามตัวนี่เด้อเอาไปแล้วก็ดี ไปละมิดไปละมีตี้ ที่ใจหายแล้ว มื้ออื่นก็ไปใส่บาตรวัด
บักหมี่เฮาบ่เป็นตาเอาไปใส่บาตร
อ้าวบักมี่ ลืมปาดบักมี่ใส่
เออบักหมี่ปาดไปใส่ถุงแม่จะเอาไปใส่บาตรหยาดน้ำให้มัน เอาไปใส่
โอ้ยว่าสิเอาปาดบักมี่ใส่วัดโอ้ปาน บักมี่ใส่ห่อข้าวน้อย
อืม
ลืมซ้ำ
คันบ่อันนี้ก็บ่อันนี้หยาดน้ำเอิ้นชื่อมันก็บ่ได้กินคือเก่าก็ ที่น้ำอื่นมาไปใส่บาตร
ประเพณีอีสานบ้านเฮา
ใส่ถุงหกห่อ
บุญเดือนเก้าข้าวผดับดินห่อข้าวน้อย ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้ว นี่ก็ไปใส่บาตรวัด ขนมซื้อมาเลยเด้ หรือสิเอาบักหมี่บ่
ว่ะ เออ
แน่ได้จักห่อเราไปตองเจ้าคือเบิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอา
เจ็ดแปด
เอาเออเออสนุกพอดี
คุณเดเอาข้างล่างมากันนะ เก่าพอดีว้าบัดนี้ต้นก็ก็สิเหลือหลายถึงตัวสุดท้าย เอาใส่แนวใด
ห่วย บ่เหลือก็ใส่จนเบิด บ่เหลือเฮาก็กิน
โอ้เดี๋ยวมันคือสีอันนี้เนี่ย จะเอาใส่จังได๋มัน ข่อยคือจังเฮ็ด
แม่ก็เอาใส่
เฮ็ดใส่เป็นอันเก่าตอนเก่าตอนนั้นมันคือเหลือหลายที่เอาไปเอามา
ให้ก็จะรับก็ใส่เอง
อันนี้แม่นี่
อืม
อันเอาให้แม่ยายไล่นั่น
อืม
เรามาเอาแล้วบ่
บ่
ข้าวโพดอันอยู่ในตู้นั่นก็ อิหยังเกาะ โอ้ยผู้ใดได้สุดท้ายได้หลายกว่าหมู่เลยเนาะเนี่ยนะ
ตาเอาใส่มัน ใส่ เรือ
ใส่แล้วบักเขือห่อบักใหญ่บัดนี้
ใส่อีก
โอ้ยมันห่อใหญ่โพด
เออก็อย่าเฮ็ดหยัง
ใบตองมันแห้งหน่อย หน่อไม้เอาขนมไหว้พระจันทร์นี่ใส่ได้หลายของมัก บ่ได้กินง่ายๆเด้อขนมไหว้พระจันทร์
อืม จะซากินให้อาหาร ของอี
ใครเอาให้
เอาให้อียกยุ่งกับปลาให้ เอื้อด้วย
โอ้ย กินปลามันตัวใหญ่โพดห่อบ่
เอ อ
เหลือบ่ หกทุ่มสิพาไปอั่นยายเด้อพี่น้องเด้อบ้านพี่น้องเฮ็ดบ่น้อ บ้านนี้เฮ็ดทุกปีเด้อห่อข้าวน้อยข้าวพดับดินบุญเดือนเก้าข้าวพดับดิน
เอากระตามาใส่ค่ะ
แรงหกทุ่มกับไปยายน้ำกันเด้อจ้ะเด้อ เอาตัวนี้บ่หุง เอาหนังยางสองอันได้อยู่บ่แม่ เสร็จเรียบร้อย ห่อข้าวน้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้นิ้งกะสิขอลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะ เที่ยงคืนจังไปห่อข้าวหน่อยไปยายข้าวหน่อยเนาะจ๊ะเนาะให้บรรพบุรุษของเฮาผู้ พี่ป้าน้าอา เพิ่นมาเอาแล้วหกถุงเพิ่นก็สิตีอัน ปลาแดกเอาใส่กระตาไว้
เถียงกันไหล
ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อจ้าเด้อ นี่ นี่แม่ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีเพิ่นดีเพิ่นแน่แม่ สวัสดีค่ะนั่งดีๆ
โอ้ยนั่งดีๆก่อนสวัสดีค่ะ
เออ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย